ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดสว่างแสงธรรมนะครับผม เป็นวัดที่อยู่เขต อำเภอนายุงนะครับผม เพิ่นปั้น พระพุทธรูปไว้นะครับโอ้หลายแห่งเป็นร้อยองค์นะครับ ครับ ปั้นพระพุทธรูปไว้เทิงเขานะครับ เป็นร้อยองค์สวยงามขนาดครับ ผู้ใดมีโอกาสมาทางพี่กะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมถ่ายรูปนะครับผม วัด แสง วัดสว่างแสงธรรมนะครับ อยู่อำเภอนายุงครับ รูปปั้น พระพุทธรูปนะครับ ที่เพิ่น ปั้นไว้นะครับ สวยงาม และก็หลายนะครับ ผมว่าเป็น ร้อยเป็นร้อยๆองค์เลยครับ ครับ เรียงรายตามทางเข้าวัดมาครับ แต่ละองค์ก็มีแต่องค์งามๆนะครับ องค์งามๆยังบ่พอนะครับ มีเป็นร้อยๆองค์เลยครับ อยู่ตาม วัดนะครับ